สวัสดีครับ นี่เราพามาดู ตัว XEROX นะครับ XEROX เครื่องใหญ่นะครับผม ตัว CM 305 DF ขึ้น Replace drum Cartridge Zone แล้วเราจะพามาดู การเปลี่ยนชิป drum นะครับ ตัวนี้คือเปลี่ยนเฉพาะชิปก็หายนะครับ วิธีเราจะเอา ชุด drum ออกก็คือเอาถาดกระดาษออกก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเอาถาดกระดาษออก แต่ผมขอปิดสวิตช์ก่อน แล้วก็เอาถาดออกแล้วก็เปิดฝาเครื่องนะครับ แล้วก็เอา transfer belt นะครับ ลงมา หมุนล็อกเดือย4ตัวนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ จะมีอยู่นะครับ เดือย4ตัว ให้หมุนมาทางด้านซ้ายมือเรานะครับ ทั้ง4ตัว โอเค แล้วเราจะ สามารถเนี่ยครับมือ ที่จับ2จุดนี้ครับ สามารถดึงออกมาได้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกมาก่อนนะครับ นี่ผมก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับผม เราเนี่ยครับ เราสามารถถอยมันดึงมันออกมาแล้วก็ยกมาวางเลย เราจะรู้ได้ไงว่าชิปมันอยู่ตรงไหนนะครับ พอเราเอามาวางไว้อย่างนี้ ชิปมันจะอยู่ด้านซ้ายมือ คือเรามองเห็นเลยนะครับ จะเป็นแผงเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราถอดออกให้ไม่ยากครับ ให้ดันเดือย2ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ เดือย2ตัวนี้ ให้เอามือดันเลย ดันลงเลย นี่ครับ ก็สามารถถอดออกได้แล้ว อันนี้ก็เอาออกเลยนะครับ เพราะว่าเวลาใส่เราจะใส่อันนี้ก่อน แล้วค่อย ดันตัวล็อกนี้เข้าไปล็อกไว้อีกที นี่ครับ ชิปมันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม คือถ้าเครื่องฟ้อง replay drum นะครับพวกCM พวกเครื่องใหญ่นะครับ จะเป็นชิปตัวนี้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบ ชิปที่สต็อกผมสักครู่นะครับ โอเคครับผมก็ได้ไป เอาชิปที่สต็อกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มันสามารถใช้ได้นะครับ P305 CP305 CM305 พวกนี้นะครับผม 20K นะครับผมได้ทั้งหมด 20K ปริมาณการปริ้นนะครับ คือตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 250 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเปลี่ยนกันเลยครับผม นี่นะครับ ผมถอดออกจากถุงมาแล้ว คือเราจะเอาเนี่ยครับ ด้านที่มันมีเดือยสองเดือยนี้เข้าก่อน ก็เสียบเข้าไป นี่ครับ พอเสียบได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ สักครู่ครับ ผมหาที่ตั้งไม่ได้แล้ว เอาแบบนี้ก็ได้กันครับ มือเดียวนี่ครับ เนี่ยครับ เราจะเอาเนี่ยครับ ตัวล็อกด้านลงแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับ เสียบเข้าไป ขออนุญาตใช้มือเดียวนะครับผม นี่ครับ พอเราเอาเข้าได้อย่างนี้ก็ดันเข้าเลยครับผม นี่นะครับ ผมก็ได้ดันเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วที่เราจะเอาใส่เครื่องกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ยก